สวัสดีค่ะ คนดูที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tati Tarot นะคะ กับคลิปประจำวันอังคารของเรา ก็คือคลิปคุณกับเขาและความรักความสัมพันธ์ของเราที่ไม่ชัดเจนนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะ แล้วถ้าดูไปแล้วถูกอกถูกใจกัน อย่าลืมกดติดตามนะคะ คนที่ดูอยู่เรื่อยๆแล้วยังไม่ได้ติดตามก็อย่าลืมติดตามนะคะ กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยก็จะได้รู้ว่า Tati Tarot อัปเดตคลิปแล้ว อ่านว่าทาโร่นะคะ ทาโร่ ทาโร่ ไม่ใช่ทารอตนะ หลายคนชอบอ่านผิดแล้วก็กลายเป็นชื่อ Tati Tarot ไม่ใช่นะคะ Tati Tarot เนาะโอเครักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ สนับสนุน Tati Tarot โดยการดูโฆษณาให้ เราก็จะได้มีตังค์ไปซื้อไพ่ใหม่ๆ มาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ไพ่ข้อความไพ่ออราเคิลที่ Tati Tarot ทำขึ้นมาเอง ท้ายคลิปเราก็จะมีอัปเดตรีวิวสั้นๆให้ดูนะจ๊ะ สั่งซื้อกันได้เลยพร้อมส่งทุกอัน โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาดูคลิปของเราดีกว่าว่าวันนี้จะไปในทิศทางไหนนะคะ ค่ะ เรามาเช็คพลังงานกันต่อเลยนะคะ ของเขาและก็ของเราเนาะ ของเราในที่นี้คือของพวกเรานะคะ ไม่ใช่เราคนเดียว <laughs> โอเค มาดูซิว่าวันนี้พลังงานของเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะฮึบอ้าว ดูซิ ว้าว Nine of Swords Reverse นะคะ รู้สึกว่ามีความเครียดนะจ๊ะ ความเครียดสะสม แต่ว่าสถานการณ์กำลังจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเนาะ เริ่มปล่อยวางว่างั้น Six of Wands รู้ไหมปล่อยวางเพราะอะไร เขาคิดว่าบางครั้งการที่เขายึดถืออีโก้มากจนเกินไปมันทำให้เขาเหนื่อย <laughs> อีโก้เริ่มลดลงแล้วค่ะ เหนื่อย ขี้เกียจแข่งขันแล้วว่างั้น วงเล็บแข่งขันกับตัวเองคนเดียวนะคะ ไม่มีใครแข่งกับเขาเลย Ace of Wands Upright ความห่างไกลหรือการเดินทางไม่แน่นะคะ เขาอาจจะมาโผล่อยู่ที่หน้าบ้านของคุณ แล้วก็บอกกับคุณว่าขอโทษนะที่ผ่านมาอีโก้แรงไปหน่อย ใครจะไปรู้ใช่ไหม ในกรณีที่สามารถไปมาหาสู่กันได้นะคะ Four of Cups Upright รู้สึกเหนื่อยหน่ายเบื่อ เพราะคิดว่าคุณไม่เอาเขาแล้ว ก็อีโก้แรงไปไง เขาก็เลยเหนื่อยกับเธอแค่นั้นล่ะ ใช่ไหม Page of Pentacles คุณค่ะเมื่อกี้เราบอกว่าให้ระวังหน่อยนึงนะ ว่าเขาจะโผล่ไปที่หน้าบ้านคุณแล้วก็ขอโทษ มาจริงๆ บางครั้งคำขอโทษก็มาในรูปแบบของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ อาจจะเป็นอาหารอร่อยสักหนึ่งมื้อ หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันสามารถจับต้องได้ และก็อาจจะไม่ได้พูดว่าขอโทษ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นแทนคำขอโทษได้นะคะ ในบางกรณีจริงๆเนาะ มาแล้วค่ะ เพราะเขารู้สึกว่าการที่เขาทำแบบนี้มันไม่น่ารักเลย มันเหมือนปฏิเสธคุณทั้งๆที่คุณยังไม่ได้ถามอะไรทั้งสิ้นก็ปฏิเสธไปแล้วว่างั้น ตัดสินคุณไปแล้ว Queen of Pentacles Reverse คนคนนี้นอกจากจะมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ ยังเป็นคนที่หยิ่งมากด้วย หยิ่งมากนะคะ หยิ่งหยิ่งเลยล่ะ อารมณ์ไม่ค่อยคงที่สักเท่าไหร่นั่นไง Four of Swords หลับไปก็เหมือนไม่หลับ คิดเยอะ แต่ก็พยายามปล่อยวางอยู่นะคะ ดีแล้วล่ะพลังงานถือว่าปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีวันนี้นั่นไง Six of Pentacles มาแล้วค่ะของขวัญ เอาไปจ้าเธอ ได้ให้เท่านี้นะ เพราะว่าตังค์ไม่ค่อยเยอะ มันก็ไม่ได้มีใครหวังตังค์เธอหรอก แต่เธอต้องแบบลดอีโก้ลงนะคะ <laughs> อันนี้บอกเขานะคะ Seven of Swords ค่ะ Upright เขาบอกเขาจะต้องวางตัวให้มันดีขึ้นสักหน่อยนึง ถึงแม้บางสิ่งบางอย่างมันจะฝืนตัวเอง เหนื่อยแทนเขา <laughs> มาแล้วค่ะ Ace of Wands การเริ่มต้นใหม่คุณขาไพ่ในวันนี้เต็มไปด้วยความรู้สึกผิดนะคะ ของเขานะ พลังงานของเขารู้สึกผิดไปหมดเลย ไม่ว่าไปทำอะไรมาก็ตามลับหลังเรานะจ๊ะ มาดูซิพลังงานของคุณเป็นยังไง เราจะได้อ่านต่อกันนะจ๊ะ เข้าใจแล้วล่ะค่ะคุณบอกเออ แล้วแต่ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เข้าใจแล้วค่ะ เมื่อคนหนึ่งไม่เอาคนหนึ่งก็เริ่มอยากได้ มันคือสัจธรรมของชีวิตมนุษย์ อะไรก็ตามที่เราอยากได้มักจะวิ่งหนีเรา แต่พอเราไม่วิ่งตามแล้ว ไม่อยากได้ก็ได้ อยู่ดีๆเขาก็มาค่ะลดแลกแจกแถมเคยเห็นไหม เวลาที่เราไปเดินห้าง อุ้ยเสื้อตัวนี้สวยจังเลยอยากได้ แต่ว่าแพงไป ผ่านไปอีก1 เดือน ลดราคา แต่คุณรู้สึกว่าไม่อยากได้แล้ว <laughs> มันเป็นอย่างนี้นะคะ King of Cups upright พลังงานของคุณคือ เอาเวลาไปรักตัวเองดีกว่า เสียเวลาชีวิต นี่ค่ะ อุ้ยเลิศมากคุณขาพลังงานดีค่ะ อ้าว King of Pentacles ตรงข้ามกับเขาเลยของเขา Queen กลับหัวกลับหาง ของคุณพลังงานเป็น masculine เป็นผู้นำแมนมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือเป็นหญิงนะคะ พลังงานของคุณในวันนี้คือเข้มแข็งทั้งคู่เลย เข้มแข็งแต่มีความอ่อนโยนอยู่ในตัว ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะประมาณว่าเอาละ ลุกขึ้นสู้ เราจะไปโฟกัสที่ตัวเราเอง ฟิตหุ่นดีๆทำมาหากิน ปังๆรวยๆ ไม่สนใจละใครจะรักเราหรือไม่ก็ช่างหัวมัน เรารักตัวเองดีกว่า ดีมากค่ะ พลังงานเลิศแล้วคุณบอกว่าอะไรที่มันจะเป็น toxic กับชีวิตขอเก็บไว้ข้างหลัง ปีใหม่ละจะไปเอาสิ่งใหม่ๆข้างหน้า เบื่อไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ ดังนั้นพลังงานของคุณมาถูกทิศถูกทางที่สุดเลย ที่สุดจริงๆ เพราะตอนนี้นอกจากคุณจะเห็นคุณค่าของตัวเองเยอะมากๆแล้ว คุณยังมองเห็นภาพรวมๆใหญ่ๆด้วยว่าไอ้ที่ผ่านมาคุณเสียเวลากับอะไรไปบ้าง แล้วคุณก็เริ่มตั้งสติใหม่เลย เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ว่า เราจะไปยังไงต่อไปเพื่อให้ชีวิตของเราดีขึ้นปังขึ้นกว่าเดิม และมันก็จะปังขึ้นมากๆค่ะสำหรับคนที่อยากร่ำอยากรวยนะคะ เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆโอกาสที่จะร่ำรวยมีไพ่อุตสาห์บอก come on come on มาดูคลิปฉันสิ มาเอาพลังงานดีๆไป เพราะฉะนั้นมาดูแล้วเอาพลังงานดีๆไปนะคะ ทั้งรักตัวเองทั้งเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วก็ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาโดยเฉพาะ ตั้ง <laughs> ไปเอาก่อน มาทีนี้เรามาพูดถึงใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า ควรทิ้งไว้ข้างหลัง เพราะว่า เสียเวลาไปรักตัวเองนะคะ พลังงานของคนคนนี้ในวันนี้ก็คือเขารู้สึกเหมือนเขาเป็นคนขี้แพ้ จะว่าอย่างนั้นก็ได้เพราะว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรก เหมือนเขาแข่งอยู่กับตัวเองคนเดียว ไม่ได้มีใครแข่งในความสัมพันธ์นี้เลย คุณก็ประมาณ โอเค รักก็รักชอบก็ชอบนะ อยากมีความสัมพันธ์ด้วย อยากคบกันไปยาวๆ แต่จะให้มานั่งแข่งขันกันด้วยเรื่องเด็กๆงอแง ใครจะส่งข้อความหาก่อน ใครจะง้อก่อนคงจะไม่ใช่แนวเรา ที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยให้โอกาสเขาทำสิ่งดีๆเหล่านี้ให้เขานะคะ คอยเป็นห่วงเป็นใยอย่าใช้คำว่าง้อหรือตามเลยดีกว่า เพราะดูจากกรณีไพ่ของวันนี้มันไม่ได้ออกแนวง้อหรือตาม แต่เป็นแนวที่คุณเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณให้โอกาสตัวเองสำหรับความสัมพันธ์นี้ และในขณะเดียวกันคุณก็ให้โอกาสเขาที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ และคิดอะไรแบบผู้ใหญ่มากขึ้น เพียงแต่โอกาสที่คุณหยิบยื่นไป เขาไม่รับ มันทำให้ตีกลับมา คุณก็เลยแกะซองแกะกล่องออกมาใช้เอง โอเค โอกาสนี้เราเก็บไว้หมดเลยก็ได้ คุณก็เลยไปโฟกัสที่ตัวคุณเองแบบเต็มๆ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ พัสดุตีกลับไม่ได้รับของแล้ว คนคนนี้รู้สึกเสียดายค่ะ อะไรก็ตามแต่ที่ได้มาฟรี แถมเป็นของมีค่าด้วยไม่รับ ไม่รับพอทีนี้รู้สึกว่าเหมือนตัวเองโง่มากที่ทำอย่างนี้ลงไป ก็เกิดเป็นความเครียดขึ้นมา แล้วทีนี้ตอนนี้เลยสิ่งที่เขาคิดในหัวเขานะคุณนะเขารู้สึกเหงามาก รู้สึกเหมือนถูกปฏิเสธอย่างแรงทั้งๆที่ตัวเขาเองเป็นคนปฏิเสธคุณไปก่อนตั้งแต่แรก ตั้งแต่ที่คุณยังไม่ได้เริ่มต้นคำถามด้วยซ้ำว่าเราจะเอายังไงต่อไปกับความสัมพันธ์ เพียงแค่คุณแสดงออกให้เห็นว่าคุณมีความรู้สึกดีๆให้แล้วคุณก็เป็นห่วงเป็นใย แต่คนคนนี้บังเอิญเล่นใหญ่อลังการไปนิดนึงนะคะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูบานปลายใหญ่ยิ่งใหญ่ไปหมดเลย จนทำให้คุณเกิดความรู้สึกว่าคุณควรจะพอ เพราะมันใหญ่ไป คุณไม่ได้ต้องการอะไรที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้น ทีนี้ ตอนนี้ละ คุณไปรักตัวเอง เสน่ห์ของคุณออกมาเปล่งประกายออกมาพลังบวกๆส่งไปถึงผู้คน รวมไปถึงคนคนนี้ด้วย มันทำให้เขารู้สึกว่าเขามีบางสิ่งบางอย่างที่มันติดค้างในใจ แล้วมันทำให้เกิดความเครียดทำให้นอนหลับไม่ลงทำให้อารมณ์ไม่คงที่ และมันมีผลกระทบต่อการทำงานและการใช้ชีวิตประจำวัน ดังนั้นสิ่งที่คนคนนี้กำลังจะทำต่อไปก็คือ เขาคิดว่าควรจะให้สิ่งที่มันสมดุลที่สุดในความสัมพันธ์ก็คือให้มัน balance สักหน่อยนึงทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันถูกต้อง แล้วก็กลืนอีโก้ที่มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อความสัมพันธ์ลงคอไปซะ ดังนั้นนะคะ อย่างที่เราบอกไปตอนแรก มีโอกาสสูงมากๆ ถ้าคนคนนี้รู้จักที่บ้านคุณ รู้จักที่อยู่ของคุณอาจจะมาโผล่อยู่หน้าบ้านและมาขอโทษเนียนๆโดยการว่างไหมอะมารับไปกินข้าว อะไรก็ว่าไปนะคะ เป็นไปได้หมด หรือถ้าเขาอยู่ไกล คนคนนี้มีแผนอยู่ในหัวสมองแล้วว่า เขาจะต้องเก็บตังค์เพื่อที่จะเดินทางมาหาคุณ และทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันราบรื่นดีกว่านี้ และที่สำคัญอะไรก็ตามแต่จะอุปนิสัยเอาแต่ใจจะถูกพ่อแม่เลี้ยงมาแบบเทวดาแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเขาต้องการความสัมพันธ์ที่ดี เขาจะต้องรู้จักอยู่ให้เป็นด้วย บางอย่างนะคะ มนุษย์เราเป็นตัวของตัวเองได้ แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นทั้งหมดก็ได้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นตัวของตัวเองมากเกินไป ย้ำนะคะ มากเกินไป บางทีมันเสียหลาย ๆ อย่างนะ เช่นกาลเทศะเอ่ยมารยาทเอ่ย เพราะมนุษย์ต้องอยู่ร่วมกันในสังคมถูกไหม ดังนั้นคนคนนี้ที่ผ่านมาอาจจะเป็นตัวของตัวเองมากไปหรือไม่ได้เป็นเลย ก็เป็นได้ ได้ทั้งสองอย่างนะคะ เพราะมันคงไม่ใช่ทุกเวลาที่เขาจะเป็นตัวของตัวเองตลอด หรืออาจจะไม่ใช่ทุกเวลาที่เขาใส่หน้ากากหาคุณทำตัวดูดีเกินความเป็นจริง มันก็ไม่ใช่ถูกไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นคนคนนี้เริ่มมีความคิดว่า เขาจะต้องเริ่มต้นทุกอย่างใหม่หมด เริ่มนับเกมใหม่เลยนับตั้งแต่หนึ่งใหม่ เพราะที่ผ่านๆมาเขาใส่หน้ากากเยอะไป รู้ไหมตรงไหน ตรงที่ทำให้คุณเห็นว่าเขามีคุณค่ามาก จนคุณจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้มีเขา ทั้งๆที่ในความเป็นจริง คุณมีเยอะกว่าเขาอีก อ่ะ ถ้าสมมติคุณมาดูคลิปนี้คุณบอกว่าอุ้ยเขามีตังค์เยอะกว่าเรานะนู่นนี่นั่นคุณคะ อาจจะมีตังค์เยอะก็จริง แต่อย่างอื่นๆไม่มี คุณมีเยอะกว่าเขา เพราะอะไร คุณรักตัวเองเป็น แต่เขารักไม่เป็น เขามีแต่ความเครียดเขาจมอยู่แต่กับตัวเอง เหมือนคนที่ค่อนข้างสร้างตัวตนขึ้นมาเพื่อที่กลบบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่พอใจในตัวเองนึกออกไหมเอ่ย คุณเคยเห็นบางคนที่เขาทำตัวโอ้โหอีโก้แรงมากมันหน้ามันโหนกสุดๆไหม แต่ลึกๆในใจเขาไม่มีความมั่นใจในตัวเองก็มีเยอะแยะเลยนะคะ ที่เป็นแบบนี้เยอะแยะจริงๆ เพราะฉะนั้น คนคนนี้สร้าง persona ไม่ใช่ personality นะคะ personality นั่นคือบุคลิกภาพของเขาโดยกำเนิด แต่ persona นี่หมายถึงว่าสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนอื่นมองเขา บังเอิญว่าสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมา มันเต็มไปด้วยอีโก้ มันเลยทำให้ตัวเขาเองดูดีเกินจริงไปสักนิดหนึ่งอย่างที่เราบอก การงานมีปัญหานะคะ ไม่ได้ราบรื่น ต่อให้เป็นเจ้าของธุรกิจพันล้านหมื่นล้านหนี้สินก็เยอะเช่นกัน ผลประกอบการอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เขาให้ใครๆดู แต่สิ่งที่เขาอยากจะทำก็คือเขาอยากขอโทษ อยากให้คุณกลับมาใหม่ เนี่ย อย่างที่บอกยอมกลืนอีโก้ลงท้องเลยนะ เพราะมันไม่ไหวจริงๆ ไม่งั้นใครจะรักใช่ไหมอะ มาดูซิมีอะไรเพิ่มเติมมา โอ้ Page of Cups Reverse นะคะ มีเยอะเลย ความรู้สึกในใจที่อยากจะบอก คนคนนี้โตนะ แต่ไม่โต ไม่โตเลย ยังมีการสื่อสารแบบเด็กๆอยู่ ซึ่งบางทีมันทำให้คุณเบื่อนั่นแหละ เราเข้าใจ เพราะพลังงานของคุณเป็น The King ทั้งคู่เลย ย้ำนะคะ เป็น The King ไม่เป็นไรนะ เป็นผู้หญิงก็เป็น Masculine ได้ ดังนั้นคุณรู้สึกว่ามันเยอะไป มันมีแต่การละเล่น <laughs> การละเล่นพื้นบ้านเยอะไป มันเยอะเกิน มันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่บางครั้งมันควรจะจริงจังบ้าง มันกลายเป็นเรื่องเล่นๆหัวๆนะคะ เนี่ยมีเรื่องที่อยากจะบอกกับคุณ อยากจะพูดกับคุณเยอะเลย น่าจะเริ่มเล็งไปที่ไพ่ข้อความแล้ว แต่เรายัง เพราะว่าเราจะดัดนิสัยเขานะคะ พลังงานเขาเร่งเรามากเลยตอนนี้ เร่งอยากให้เราไปเปิดไพ่ข้อความเยอะๆ เพื่อที่จะให้คุณรู้เยอะๆ แต่ดัดนิสัยเขาบ้างนะคะ ขนาดพลังงานยังเป็นอย่างนี้เลย แล้วตัวเป็นๆที่เขาดีลอยู่กับคุณจะเอาแต่ใจขนาดไหนใช่ไหม นี่ The Tower มา Reverse นะคะ เขาบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้สอนให้เขารู้อะไรเยอะขึ้นมาเลย ว่าบางสิ่งบางอย่างที่ทิ้งไปโดยที่ยังไม่ได้พูดมันมีความหมายมากมายแค่ไหน เยอะนะที่เป็นแบบนี้ มาอีกหนึ่งใบเราจะไปเปิดไพ่ข้อความให้ก็ได้ จะได้ไม่ต้องเร่งนะคะTemperance คุณขา ไม่รอแล้วจริงๆ <laughs> คุณอยู่ดีลอยู่กับใครเนี่ย ทำไมเอาแต่ใจตัวเอง เนี่ยไม่รอเลย Temperance Reverse โอเค มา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 เดี๋ยวจะงอแงไปกันใหญ่ มาดูสิไพ่ข้อความมีอะไรอยากจะบอกคุณเขาบอกอยากบอกเยอะๆ ปกติเราจะเปิด5ใบ เอาวันนี้ให้10เลยแล้วกันเนาะ อยากบอกเยอะๆไง ก็จะได้ดูเยอะๆไปเลย ไหนๆก็ไหนๆ เอามาพุ่งมาละใบแรก ว้าว <laughs> คุณต้องสงสารเขาไหมคะ เขาบอกว่าเนี่ยนึกถึงคุณนะน้ำตาไหล ส่วนใหญ่จะเป็นตอนกลางคืนว่างจากการทำมาหากินนั่นแหละ พอจะนอนนึกถึงคุณก็แบบ ถ้าเป็นผู้ชายคงไม่ถึงขั้นน้ำตาไหลฟูมฟายเหมือนผู้หญิงมั้งคะ คงจะมีความเสียใจลึกๆในใจนั่นแหละเหมือนหัวใจร้องไห้ได้เนาะ อู้ คมแล้วเนี่ยหัวใจร้องไห้ได้ไปเอามาจากไหนเรา โอ้ยตายจริงๆมันเป็นเรื่องน่าสงสารสำหรับเขานะแต่เรารู้สึกขำอ้าวแม่มีอะไรอีก เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้มีคุณค่ามากเพียงพอที่จะได้รับความรักดีๆจากคุณ เราเห็นคนพูดแบบนี้บ่อยๆแล้วเราอยากจะเดินไปตบไหล่บอกว่าเฮ้ยแกเปลี่ยนความคิดใหม่แกก็ทำตัวให้มันมีคุณค่าสิ ให้มันเหมาะสมกับที่เขารักเราเขาจะรักเราหรือไม่ก็ตามแต่ในอนาคตนะแต่ณตอนเนี้ยทำตัวดีๆให้มันมีคุณค่าสมกับที่เรามีคนที่เรารักใช่ไหม โอ้เอ้าดูสิ นั่นเอ้าเอาเข้าไป <laughs> เขาบอกว่าเขารักคุณมากกว่าที่เขาแสดงออกอีกนะคะแหมไม่ยอมรับด้วยเขาไม่ยอมรับว่าเขารักคุณ แล้วก็จะให้เราพูดแทน เขาบอกว่าเขาไม่มีทางดีพอสำหรับคุณหรอกมีแค่ไปเปลี่ยนความคิดใหม่แกอย่ามาหมกมุ่น ถ้าเป็นน้องเราเราตบกระโหลกมันเลยจริงๆนะเราเป็นพี่สาวสายโหดแต่เราไม่มีพี่เราไม่มีน้องเรามีพี่ <laughs> อ่ะเขานึกถึงคุณทุกวันเลยนะคะคำว่านึกถึงมันหนักกว่าคิดถึงอีกนะคุณ ถ้าคิดถึงนี่มันมาเองตามธรรมชาติแต่ถ้านึกถึงนี่มันต้องมีเหตุและผลให้นึกนะ คุณเคยนึกถึงใครไหมอ่ะบางทีคุณนึกเพราะคุณโกรธแต่ถ้าคิดถึงนี่มันลอยมาเองตามธรรมชาติอันนี้คือตั้งใจเพราะว่ามีแผนอยู่ในหัวนั่นแหละ แรกๆเลยแผนก็คืออยากให้เราบอกคุณว่าเขามีความรู้สึกให้คุณมากกว่าที่เขายอมรับมันแล้วก็คิดถึงตลอด และก็นึกถึงทุกวันนะคะ แล้วก็รู้สึกเหงามากเมื่อไม่มีคุณคุณอย่าใจอ่อนนะให้เขาออกมาเนาะเราให้เขาเยอะแล้วคุณไปตามทางที่คุณวาดไว้ตอนนี้เลยกำลังมาถูกทางนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าตัวคุณกับเขาสร้างมาเพื่ออยู่ด้วยกันจ้า <laughs> หมั่นไส้ <laughs> จริงๆจ้าเลยอ่ะแล้วก็มีปมในวัยเด็กเป็นเด็กมีปมด้อยโตแล้วค่ะเอาความเป็นเด็กทิ้งไปก่อนโตแล้วทำให้มันโตนะคะ อ้าวมีอะไรอีกจ๊ะ แล้วก็รักคุณในแบบที่คุณควรจะได้รับไม่ได้หรอกคุณค่ะอันนี้เราเข้าใจเขาอยู่อย่างหนึ่งนะเพราะอะไรตัวเขาก็ยังไม่รักตัวเองเท่าไหร่เลยจะไม่ให้มารักคุณเหมือนที่คุณสมควรจะได้รับคงจะยากนิดนึงในช่วงนี้ย้ำว่ายากนิดนึงในช่วงนี้ไม่ได้หมายความมันจะไม่ได้เลยนะดังนั้นดูแล้วคนคนนี้ยังพอจะเอาดีได้อยู่เพราะอย่างน้อยก็ลบอีโก้ลงไปบ้าง ดังนั้นแล้วให้เขาไปจัดแจงชีวิตของเขาเองนะคะ จะได้ดีหรือไม่ดีดีอันนี้อยู่ที่เขาเลยเพราะสิ่งที่คุณทำให้เขามันเยอะมากแล้วดังนั้นคุณไปทำที่คุณอยากจะทำในตอนนี้สำเร็จชีวิตคุณกำลังมาทิศทางที่ดีงานการก็ดีด้วยเนาะอ้าวใบสุดท้าย โอ้เขากลัวคุณค่ะนี่คนคนนี้พูดไม่จบสักอย่างเลยพอใบสุดท้ายมาบอกกลัวสุดท้ายแล้วก็ต้องมาใช้ไพ่ทา โร่ต่อตายลิ้นพันกันใช้ไพ่ทาโร่ถามว่ากลัวเรื่องอะไรจริงๆเรามีอยู่ในใจแล้วล่ะคำตอบเพราะมาทั้งคลิปแล้วแต่เพื่อความชัวร์เพราะคนคนนี้อยากจะพูดในตอนที่รู้สึกว่าไม่ค่อยมีใครอยากจะฟังแล้วว่างั้น เอามาดูซิกลัวเขาทำไมจ๊ะ ทำไมเขาถึงกลัวคุณ มา ว้าว คุณความเย็นชาของคุณมันบาดลึกเข้าไปข้างในลึกๆเลยเราเข้าใจนะ คุณขาไพ่คุณมีแต่คิงวันนี้พลังงานคุณดีมาก ขอบอก คือปังเป๊ะปังเวอร์อลังการ ไปต่อเรื่อยๆนะคะ อย่าหยุดนะ เป็นพลังงานที่ดีมาก มีความเป็นผู้นำได้คิงมา3ใบแล้วนะ ได้อีกใบหนึ่งนี่คือแบบโป๊ะแตกเลย คือเขานะโป๊ะแตกไม่ใช่เรา ดี เขากลัวความเย็นชาของคุณตอนนี้คุณนิ่ง นิ่งมาก อ้าว แล้วก็นี่อะคุณไปทำมาหากินไม่สนใจเขาละ แล้วดูคุณไม่ได้กระตือรือร้นจะทำอะไรด้วย ดูคุณช้าไปหมด สงสัยว่าถ้าคุยกันอยู่นะคะ แต่ไม่ได้คุยเยอะดูจากลักษณะไพ่คุณนะ คุณน่าจะตอบเขาช้าลงมากๆ ไม่ได้เล่นเกมด้วย แต่ช้าเพราะเบื่อ จริงๆ อันเนี้ยช้าเพราะเบื่อไม่ได้ช้าเพราะว่าจะเล่นเกมอะไรกับเขาหรอก เบื่อ นี่แหละมันทำให้เขารู้สึกว่าหวาดกลัว กังวลว่าจะถูกทิ้งไปจริงๆ อ่ะ อยู่ สถานการณ์แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ อยากดูดวงส่วนตัวก็มาดูเพิ่มแล้วกัน เพียงแต่ว่าณตอนเนี้ยคุณก็มาถูกทางแล้วล่ะ ค่อยๆประคับประคองชีวิตตัวเองไป มันดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูดิว่าไพ่ Romance Angel เขาอยากจะบอกอะไรเราบ้างเนาะ โอ้ยเราก็คันจมูกเป็นภูมิแพ้ ทรมาน <laughs> ต้องคนภูมิแพ้ด้วยกันเท่านั้นถึงจะเข้าใจ นะคะ มา3ใบเหมือนเดิม เขาบอกว่าให้อภัยแล้วก็เรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าเขามาขอโทษอย่างที่เขาต้องการจะมาจริงๆ หรือแม้แต่กระทั่งเขาพยายามทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อแทนคำขอโทษคุณก็ลองไปพิจารณาดูเนาะว่า คุณจะยกโทษให้เขาได้หรือไม่ ถ้ายกโทษได้ก็เอามันกลับมาเป็นบทเรียนด้วยว่าทีหลังคุณก็อย่าไปใจอ่อนหรือทำอะไรให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก เพราะมันทำให้เขาเคยตัวนะคะ ดูแล้วเคยตัวจริงๆ เอาแต่ใจตัวเองด้วยไม่ยอมโต อ้าว unrequited love ก็คือ มันไม่ได้หมายความว่ารักข้างเดียวเสมอไปนะคะ อันเนี้ยมันหมายถึงว่าความไม่สมดุลในความสัมพันธ์นั่นแหละ ความรักมันมี แต่บางคนก็เล่นๆหัวๆมากไปเหมือนพลังงานเนี่ยเลย ไม่โต จะพูดอะไรก็ไม่พูดให้มันจบๆ มีต่อภาค1ภาค2อยู่นั่นแหละ นี่ก็เหมือนกันเห็นไหมกลัวคุณ ใบสุดท้ายแล้วออกมาว่ากลัวคุณสุดท้ายก็ไม่ต้องเปิดซ้ำซากเพราะฉะนั้น คนคนนี้เป็นประเภทที่มีการสื่อสารที่น่ารำคาญอยู่นิดนึงนะคุณนะ เรา คิดว่าคุณคงเข้าใจ ไม่งั้นคุณไม่เลิก คุณไม่หยุด เพราะคุณรู้สึกว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง คุยไม่จบสักที เรื่องเดิมๆซ้ำๆนะคะ อันนี้แหละมันจะทำให้มันยากตรงการสื่อสารนี่แหละแต่เขาก็มีความรู้สึกให้คุณเยอะนะ อย่างที่เขาบอก เขาแค่ไม่ยอมรับมันเท่านั้นเอง ความรู้สึกที่เขามีให้เนี่ยมันเยอะมากเลย เขาแค่ไม่ยอมรับมัน เพราะฉะนั้น คนทุกข์คือเขานะคะ ไม่ใช่คุณ เพราะเขาหลอกตัวเองเนาะ <laughs> ก็ให้เขาหลอกตัวเองต่อไป แต่เราจะไม่หลอกตัวเองว่าเราคัน เพราะเราเป็นภูมิแพ้ แต่ว่าข่าวดีก็คืองูสวัสด์เราหายแล้วนะคะ <laughs> หายแล้ว แต่ว่าต้องไปทำเลเซอร์ทั้งตัวเลย แพงมาก โอเคพอละเดี๋ยวจะไปงูสวัสด์ต่อเอาเป็นว่าพลังงานในวันนี้ดีเนาะถ้าเขามาขอโทษคุณก็พิจารณาดูหรือถ้าเขายังไม่มาก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่มาแต่ยังไงก็ตามแต่อย่าทำให้ตัวเองเสียเวลาชีวิตนะคะเดินหน้าต่อไปใช้ชีวิตให้มีความสุขก็แล้วกันเนาะ โอเครักกันชอบกันอย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วก็ เหมือนเดิมเลยขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนจะได้มีตังค์ไปซื้อไพ่มาเพิ่มนะคะไว้เจอกันคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆมานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะมันก็จะมีตอนนี้นะมีทั้งหมด3แบบเลยนะคะแบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะอันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด63ใบนะคะข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี63ใบราคา639บาทนะคะ น่ารัก ค่ะอันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำรับที่2นะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Cards อันนี้เป็นด้านหลังนะคะด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้น จำนวน63ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิงหรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะเป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี63ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษแต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ63ใบเหมือนกันขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจน่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะMend and Move On ก็คือไพ่365 วันของการรักตัวเองคือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน63 ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเองหรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะก็จะประมาณนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูปคนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้ง3สำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะไม่เหมือนกันเลยทั้ง3สำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก ราคาเท่ากันนะคะ 63 ใบราคา 639 บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ